ทุกคนเพิ่งรู้ว่าในไทรน้อย มีร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำเจ้าดังมาเปิดแล้วครับสูตรเด็ดจากประตูผีที่ดาราเขาชอบไปกินกัน วันนี้มาเปิดที่ไทรน้อยไม่ต้องไปกินไกลถึงในเมืองแล้วจากก๋วยเตี๋ยวเขามีเมนูข้าวด้วยนะครับร้านนี้ประเดิมชามแรกด้วยเส้นเล็กต้มยำหมูมะนาวร้านถามว่าเอาเผ็ดแบบสูตรต้นตำรับเลยไหมผมก็บอกว่าแน่นอนอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำถ้าไม่เผ็ดมันจะไปอร่อยได้ยังไงชามนี้เครื่องจะมีหมูแดงหมูสับแล้วก็ไข่ต้มเผ็ดจี๊ดสะใจรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานอร่อยถูกใจมากๆเลยครับและชามนี้เป็นบะหมี่เย็นตาโฟต้มยำน้ำคลุกคลิกพริกมาแบบจัดเต็มเหมือนกันและเครื่องให้มาเยอะเลยทั้งลูกชิ้นปลาต่างๆเกี๊ยวปลาปลาหมึกกรอบหมูแดงหอมกลิ่นเต้าหู้ยี้รสชาติออกเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดใครที่ชอบเย็นตาโฟต้มยำห้ามพลาดชามนี้เลยครับลูกชิ้นของเขาอร่อยโดยเฉพาะเกี๊ยวปลาอร่อยมากส่วนน้ำจิ้มของเขาก็เด็ดไม่แพ้กันรสจัดแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยส่วนอันนี้เป็นฝั่งของทอดคือกล้วยทอดกับลูกชิ้นกุ้งคืออร่อยทุกอย่างเลยตรงที่ว่าเขามีเป็นแบบชุดสามารถสั่งรวมๆกันหลายๆอย่างได้ส่วนอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นเครื่องต้มยำรสกลมกล่อมแต่ยังไม่เผ็ดมากและที่นี่เขามีขายข้าวกะเพราเนื้อด้วยทุกคนมาแบบแห้งๆแล้วหอมกลิ่นใบกะเพรารสชาติเผ็ดเข้มข้นหอมกลิ่นกระทะเป็นผัดกะเพราในแบบที่ผมชอบมากเลยครับจานนี้ใครชอบรสจัดๆเนี่ยร้านนี้ทำถึงขนาดแฟนผมปกติไม่ค่อยกินหมดร้านนี้เธอกินเกลี้ยงเลยแสดงว่าอร่อยถูกใจจริงๆแล้วมันเผ็ดจนทนไม่ไหวครับเลยต้องสั่งหมูเด้งมาแก้เผ็ดซะหน่อย
นอก นี้ ที่ เพราะครับ ครับ และ ห้าม โดย คือ แล้วดี เล็ก หอม รส ผัด รส หอม อร่อย ขนาด แต่ แสดง ครับ ตัวหมู
ก็จะปรุงรสมาแล้วกินเปล่าๆก็อร่อยถ้าจิ้มน้ำจิ้มนี่คือเด็ดเลยและร้านนี้ก็คือตี๋เย็นตาโฟต้มยำสูตรเด็ดประตูผีร้านตั้งอยู่ในจิรการมาร์เก็ตถนนบางกรวยไทรน้อยร้านเปิดทุกวันตั้งแต่
จะ หรือ
สิบโมงถึงสี่ทุ่มจะมากินที่นี่หรือสั่งออนไลน์ก็ได้มีที่จอดรถด้านหลังแวะมาลองกันนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน